สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ Snooker i cue นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ของการ ส่งคิวตรงนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะฮะที่จะก้าวไปสู่ความแม่นยำ นะครับ เนื่องจากการที่เราจะส่งคิวในระยะไกลได้ได้ตรงจุดเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคสำคัญอยู่นะฮะอยู่หลายอย่าง วันนี้ก็จะมาพูดอย่างหลักๆก่อนนะครับ ก็คือว่า ศอกนะฮะการส่งคิว ข้อศอกเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร หัวคิวเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีนายแบบมานะฮะมามาสาธิตให้ดูนะครับ ว่า ศอกที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงอ่าแล้วมันมีความสำคัญยังไงอ่านี่ฮะขาหลักตรงนะครับ นี่ฮะศอกตรง อ่านี่ฮะตรงถามว่าดูยังไงนะฮะก็คือว่าเนี่ยฮะ คิว ข้อศอกเนี่ยฮะลงมาท่อนนี้ถึงท่อนนี้ฮะเนี่ยฮะคือมันจะตรงกันเนี่ยฮะมันจะตรงเป็นในแนวเดียวกันเนี่ยก็คือว่าถ้ามองมุมนี้ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ฮะเป็นส่วนหนึ่ง ในแขนเลยนะฮะคิวเนี่ยอ่าก็คือว่าอยู่ในแนวเดียวกัน อ่าตรงแนวเดียวกันเพื่ออะไรอ่าลองสาวคิว ลองสาวคิวนะฮะอ่านี่ฮะ มันทำให้การสาวคิวเนี่ยเป็นเหมือนกระบอกสูบอะฮะอ่า เป็นเหมือนกระบอกสูบนะฮะขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยฮะทำให้ พอส่งคิวเนี่ยมันก็เหมือนแบบส่งคิวเนี่ยมันก็พับข้อศอกไปอย่างเดียวนะครับ โอเคแล้วถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยฮะถ้าไม่ตรงเนี่ยหัวอ่าอ่าลองไม่ตรงดูลองสาวคิว เนี่ยฮะ คิวนะฮะสังเกตดูคิวมันจะเกิดการส่ายนะครับพอส่ายแล้วมันมีผลไหมคือว่าผลของมันก็คือว่าทำให้ หัวคิวเนี่ย เกิดการติด side นะฮะพอติด side ปุ๊บการที่เราจะออกลูกตรงหรือว่าลูกยาวเนี่ยทำให้ลูกเนี่ยเราเกิดการ side โค้งนะฮะ หรือว่าเกิดการติด side เนี่ยมันทำให้เราออกไปได้ไม่ตรงเหลี่ยมนะครับ เอ่อถามว่าถ้า ศอกไม่ตรงล่ะสามารถแทงได้ไหมสามารถแทงได้ฮะอย่างเช่นสนุกเกอร์ระดับโลกหลายคนเนี่ยเขาก็แทงแทงได้นะฮะเพราะว่าเขาได้มีการฝึกฝนแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจะให้เขาไปเปลี่ยนเนี่ยก็คือว่าเขาก็อาจจะไม่ถนัดหรือว่าแทงไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ อ่าแล้วคราวนี้ผมก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับผู้ที่ฝึกเนี่ยหรือว่ากำลังฝึกหรือว่ากำลังที่เล่นอยู่อาจจะยังไม่นานเนี่ยฮะอยากให้ฝึกอ่าถ้าถ้า ศอกท่านไม่ตรงเนี่ยก็ขอให้ปรับเปลี่ยนนะฮะยกขึ้นมาตั้งให้มันตั้งฉากนะฮะ ถามว่ามันมีวิธีแก้ไงนะฮะก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะต่างกันไปนะฮะแต่ขอให้ให้อาจจะส่องดูกระจกดูนะฮะว่ามันตรงไม่ตรงนะครับก็คือว่าอยากจะให้ท่านท่านที่ผู้ที่ฝึกใหม่เนี่ย โอ้โห รถผ่านเป็นมอไซค์วินเลยอ่าเนี่ยฮะก็คืออยากให้ท่านผู้ที่ฝึกใหม่เนี่ยเกิดเกิด ศอกตรงนะฮะ หาคำลงไม่ได้โอเค ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยโอเคอ่ะน้องลองเข้าเหลี่ยมดูฮะ นายแบบนายแบบนะฮะหมูกระป๋องนะฮะแกะปุ๊บกินได้เลยเนี่ยฮะ ศอกอ่ะเนี่ยฮะน้อง อ่าเมื่อกี้เบี้ยวขวานิดนึงอ่ะยกยกขึ้นมามันทำให้ตรงเองนะฮะอ่ายกขึ้นมามันทำให้ตรงเอง นะฮะแล้วก็ตั้งศอกตั้งฉากไว้ใช้แต่ท่อนล่างแทงเนี่ยฮะโอเคสาวคิว ลองแทงดูนะฮะ ลงลงไม่ลงไม่เป็นไรนะฮะ อ่านี่ลูกตรงนะฮะลูกธรรมดานะฮะ ขาตั้งเกือบถึงเส้นนะฮะ ออกคิวส่งคิวนะฮะ เนี่ยฮะ เข้าเข้าเป้าฮะแต่ไม่เข้าหัวใจนะฮะก็เจ๊งเหมือนกันนะฮะนี่นี่นี่มานี่มานี่ถือ มันถือคลิปที่สองก็แทงไม่ลงคลิปสามก็แทงไม่ลงมานี่ แป๊บนึง ไปตั้งลูกกัน โอเคนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมา โชว์ให้ดูนะฮะว่าการส่งคิวตรงเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้นายแบบผมทำเสียการไปแล้วฮะ โอเคนะฮะโอเค
ขอโทษแล้วกันนะผมยังไม่ลง
ตั้งขาตรงเส้นนะฮะ โอเคตั้งให้ตั้งให้ตรงนะฮะ
น่ะตรงแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมก็จะมา นี่ฮะเข้าเหลี่ยมก่อนนะครับเข้าเหลี่ยมขาหลักตรงนะฮะที่จะเข้าเหลี่ยมไปคิวเว อ่า ยกศอกซ้ายขึ้นนะฮะตรงแต่แนวที่จะแทง โอเคคราวนี้เริ่มเดินคิวได้นะ เนี่ยฮะ ก้มไป นี่ฮะ ข้อสำคัญก็คือว่าศอกเราเนี่ย ศอกเราเนี่ยมันจะเกิดอาการเป็นกระบอกสูบนะฮะกระบอกสูบขึ้นมาทำให้เกิด การส่งคิวตรงทำให้หัวคิวไม่ติดไซส์นะฮะก็คือว่า ตั้งใจที่จะแทงอะไรเนี่ยก็คือว่าออกไปตามนั้นได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชม ทุกๆคลิปเลยนะฮะขอบคุณอาจจะทำ อาจจะเป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะด้วยการติดตามผมหรืออาจจะมากดไลค์ผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือว่า เป็นเพื่อนๆกันนะฮะก็คือมาพูดคุยสงสัยอะไรเนี่ยถามได้เลยนะฮะแต่ผมเนี่ย ยินดีตอบทุกปัญหาเลยนะฮะอยากให้อยากให้ ประเทศไทยเราเนี่ยเก่งๆกันนะฮะมีคนเก่งๆอยากให้อยากให้สนุกเนี่ยกลับมา มีชื่อเสียงอีกครั้งนะฮะอยากให้อยากเห็นน้องๆนะฮะ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาแทงสนุกกันเยอะๆนะครับอยากให้เห็นเป็นกีฬานะครับโอเคนะฮะ Snooker i cue นะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ